ดับเครื่อง
เติมถังครับ
อันละสี่ถังอันละ400ถังละ400
บ่เคยมา เออ ไอ้รวด
บวกเวกก่อน ถังละ400ครับ
จ้า
มันคือว่าเขา
เติม300ครับ
จ้าไปเด้อ ทางละ400
แม่นครับ400บาทได้จักลิตร ได้จักลิตรเนาะพี่น้อง40 ลิตรเด้ ลิตรละ 17.30 ได้ประมาณ22 ลิตรหรือเปล่า ได้23 ลิตร23 ลิตร
เงินหลายก็เปลี่ยนอยู่นั่น เปลี่ยนกับ400กว่าบาทบ่ได้หลายปานนี้
งานบ่ครับ
ว่าสิเติมมาวาง300
เติมได้หลายกว่าบ่
แม่นจ้ะ อันนั้นเขาก็บวกเพิ่มอีกค่าเขาเอามาอีกค่าขนส่งเขาอีกเถื่อ
บ่ อ๋อ ปกติเขาก็ให้เติมแบบนี้แม่นบ่ครับ
ปกติอีหลีนี่คือบ่ให้เติมแบบนี้
ตามกฎหมายไหม
แม่นจ้ะเติมแตรถ
บ่
ปกติบ่มีรถเด้เมื่อวานมีคันเดียวนึง
อ่า <laughs> ว่ามีคันเดียวนึง
มื้อนี้ว่าไหนมีจักคันเงิน
อ๋อ
เขาเจ้ามีแต่รถกับมันกัน
บ้านนอกมีแต่รถน้ำมันแล้ว
เติมแล้วถังนึงละ
กันในกรุงเทพเนี่ยแม่นอยู่แล้วเติมแก๊สเติมแก๊ส
มาจับประมาณเก้านั่นละ แต่ว่าหันเห็นเขามาอยู่หลายเดือนเลย
แม่นอยู่ดอกว่าเติมอันนี้ก็สิได้ เขามีค่าขนส่ง
นี่ถังใหญ่สุด
แล้วแต่ว่า
423 ลิตร เคเต็ม <coughs> กาฬสินธุ์พี่น้องมาเติมแก๊ส นี่ครับ ร้านแก๊ส บ้านนอกเฮาบ่ค่อยมีรถแก๊สดอก เราเจ้าเอามาเติมใส่ถัง
มันเขียนไว้อีหยังแล้วข้างถังผู้ใดก็ถาม
อันไหนครับ
อันอยู่ข้างถังนี่มันเขียนไว้16จุดนั่นจุดนี้
16 กิโล
นี่ จังว่าผู้ใดก็ว่า
16 กิโล แม่นบ่ นี่เด้15 16 กิโลบ่
ก็จังว่าเพิ่นเขียนไว้เฮ็ดจังไดเฮ็ดอีหยังบ่ฮู้นำกัน
อัดเต็มที่หรือเปล่า
ผู้ใดก็ถาม
เราตอบเขาว่าไงที่นี่
บ่ฮู้
บ่ฮู้กัน
<laughs> จักเขาเขียนมาเพื่อหยังบ่ฮู้
แต่ว่าคันสมมุติว่าเฮาคันเฮาเติมกายหรือว่าเติมเกินมันก็ดันบ่เข้าแม่นบ่ครับ
บ่มันตัดเอง
มาว่ามันตัดเองเพราะว่าแรงดันของถังมันได้แค่นั้น
จ้ะ
อ๋อ
คันสมมุติว่าแก๊สเฮามีอยู่
ครับ
แล้ว
เดี๋ยวเฮาเติมเต็มเลย
เฮาเติมสมมุติว่าเฮาใส่300มันมีเก่าอยู่แล้ว
ครับ
มันก็สิได้แค่200กว่าบาทจังซี้มันตัดเองของมัน
อ๋อมันก็จะตัดเองของมันอ๋อแสดงว่ามันระบบแรงดันของถัง
จ้ะ
กันถังระเบิด
เต็มมันก็ตัดเองคันมีอยู่แล้วมันก็ตัดบ่พอจำนวนที่เฮากด
มันดันเขาว่าได้
ซ้ำ บ่ได้
เนี่ยมันเกินปริมาณของถังมัน ครับ
มันก็ดีหม้องนี้ล่ะ
<laughs>